สวัสดีค่ะ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่แล้วก็คนดูที่กดติดตามไว้ด้วยนะคะ รอบนี้มาจัดเกมในค่าย PG เหมือนเดิมกับเกม Lucky Piggy นะคะ เกมทุบกระปุกหมูทองคำในค่าย PG มา ตอนนี้นะคะตั้ง auto ไว้เลย1,000 รอบ จะเล่นที่ bet 100 บาท อาจจะคลิปจะยาวจะสั้นก็ดูที่ว่าเราจะเล่นเกมนี้ได้หรือเปล่านะ เกมนี้ซื้อ feature หรือว่า free spin ได้นะคะ เดี๋ยวจะปั่นไปเรื่อยๆ ก่อนละกัน โอเค นี่เขาเป็นค้อนอะค้อนสีแดงแล้วก็เป็นตัว Y นะคะ เพิ่มตัวคูณแบบนี้ โอ้โห เวลา combo ต่อเนื่องนี่เขาแบบมีตัวคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่น่ารักมากๆในค่าย PG นะ สามารถไปเล่นตามกันได้นะคะ รอบเดียวจบ คูณ2นี่คูณ3มาเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆ เหรียญทอง มาคูณ6เลยค่ะ คอมโบเลย โอ้โห เกือบได้คูณ7ถือว่าโอเคมากๆ ได้มา640 600 บาท เมื่อกี้เต็มหน้าจอนะคะ โอ้โห ได้เพิ่มอีกนะ มันไม่คอมโบต่อนะคะ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ที่ 3,000 กว่าเหมือนเดิม เลมอน โอเค ละครัง โอ้โห เพชร คูณ4 ไป 400 บาท เชอรี่ต่อ รอบนี้ 700 ค่ะ ยังไม่ได้รีวิวซื้อ feature หรือว่า free spin นะ เราอยากแบบลองหมุนดูนะคะ ช็อตนี้หมูทอง โอ้ย 100 โอเค เป็นเกมที่ได้เรื่อยๆนะคะ เราต้องลุ้นตัวคูณไปด้วยนะ นี่ช็อตนี้เต็มหน้าจอ โอ้โห น่าจะมาตอนแบบ ลุ้น scatter อีกตัวหนึ่ง โอ้โห เข้า free spin เองด้วยนะคะ นี่ ตัว scatter เขาจะเป็นโอ้โห5ตัวมา เลิศมาก เลิศมาก 2,400 โอ้โห scatter ลงมาเต็มๆเลยนะคะเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน อยู่ที่คูณ5นะคะ เงินรางวัลก้อนโต 2,950 แล้วเรายังได้ไปลุ้น scatter bet 100นะคะ เข้า free spin bet 100ด้วย อ่ะ12 รอบ free spin เราไปลุ้นกันเลยนะคะ Lucky Piggy ในค่าย PG นะ ไปตามกันได้เลย เกมทุบกระปุกหมูทอง โอ้โห โคตรเพชร อ่ะ เพชรเต็มหน้าจอ รอบนี้ 1,160 ค่ะ เหรียญทอง คูณ 2 เลมอนคูณ 3 ไป โอ้โห เตกหมื่นแน่นอนค่ะ 400 ก็คูณต่อเนื่องดีมากเลยนะคะ เงินรางวัลก้อนโตมาแล้ว ยังเหลืออีก 7 รอบฟรี ว่าตัววายเขามาเยอะมากๆนะคะ รอบนี้ยังไงก็ปังนะ นี่เพชรคูณ5เอาสิ 5,000 บาท เชอรี่อีก โอ้โห 20,000 แล้วค่ะ ยังเหลืออีก 6 รอบฟรี ตอนนี้ไปที่ 20,000 แล้ว ขอภาพสวยๆไหลไปแบบนี้นะคะ 10,680 บาทค่ะ เหลืออีก 6 รอบฟรีไปลุ้นกันเพิ่มอีกนะ เอาว่าวไปทีหนึ่ง 2 3 เฮ้ย 4 เฮ้ย ไบโคเวอร์นะคะ ยังได้มาเพิ่มอีกนะ 1,920 อีกรอบนึง โอ้โห ไม่มา มีกั๊กด้วยนะคะ 12 รอบฟรี เข้า free spin เอง bet 100 19,560 บวกกับรอบที่ combo ก่อนเข้า free spin โอ้โห ขึ้นที่ 25,000 ค่ะ ไปตามกันได้เลยนะ เกมนี้อยู่ในค่าย PG นะคะ ใครอยากเล่นแล้วได้แบบนี้ก็ อยากเล่นที่เดียวกัน เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเข้าไปสมัครเองได้เลยนะคะ โอเค รอบนี้บวกดีมากๆ ขอเศษต่ออีกนิดนึงแล้วจะออกไปถอนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ